ปาดครับเห็ดปวกใหญ่ครับพอแล้ววันนี้
เก็บไว้สิ
ดอกกำลังพอดีงามเลยครับ
โอ้
มึงเนี่ย
อันนี้ขาโคตรใหญ่เลย
โอ้
ดอกเดียวเพราะคนเลยวะ
นี่คุณอา
ดอกใหญ่วะ
พี่พ่นมือนี่แห้งขายาว
อืม
อ๋อ
นะครับ
นี่ดิ
อืม นี่เลยครับ นะ
เออ
เบิ่งดอกนะ
อันนี้แห้งคักนี่มันมันใหญ่สิ
เออ
ไหนนะ
ขาซ้ำปกมือนะโอ้คุณอา ตะสอนบ่ครับ
เออได้เป็นกำเลย
ซี่แล้ว อู้แบบ
ไหนอยากเห็น
อู้
เวียนน้ำมันเฮ็ดนั่นมา
มึงเนี่ย
เวลาเฮาเฮ็ดแบบนี้เบิดมันคือสิได้หลายเดะ
มึงเนี่ยครับ เมียนมึงเนี่ย เห็นบ่อุ้ยสาม
อันเดสามสามดอก
สามดอกครับ
อุ้ยมันนั่น
<laughs>
เริ่ม
ขึ้นมาเงาเดียวเนาะ
อุ้ยมันขึ้นมาน้ำกันเลย
ดีเห็ดตะไคร้กับใหญ่ เบิ่งเนี้ยครับเห็ดปวกหมู่เดียวได้นี่
ได้หลายบ่
เอามันไม่สีเหลืองค่ะ
คุณนะ เบิ่งเนี้ยครับ
เก็บน้ำกันแต่เช้าพุ่นนี่
อืม เห็ดปวกหมู่เดียวเดียวบักหลายเลยครับ
อ๋ออ๋ออันนี้ออกสี
สะออนตะดอกนี่แล้วเบิ่งเนี้ย
แม่กินแม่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 
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ป้ากับเนี่ยพ้นเอื่นนะเบิ่งอันนี้ครับ
เอาเห็ดปวกได้มั้ยนี่
มึงเนี่ย
ปวก
นี่นะเห็นเห็ดปวกครับก็ยังพ้น
อืม มันจะชอบเอิญมาเลย
อืม
นี่ดอกเห็ดปวกนี่
เห็ดปวกไง นี่เด้ครับแม่นเบิดเด้นี่
เฮ้ย
เก็บก็ได้เก็บ
ทั้งบ้านทั้งจูมพุ่นครับขาวๆแม่นเบิดเด้นะ ถึงพุ่นโอ
โอ้หลาย้แท้
เป็นจุ่ม ทางพุ่นกับแม่นครับ
อุ้ยดอกใหญ่
เก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บ เรื่องนี้คือคือ
กระตามาใส่เลย
อันนี้ เห็ดจากกัน
แมงมาได้มานำบ่
อืม
นี่เราจะเปิดอะไรกัน
อืม อืมเก็บเลยเก็บเลย นี่ครับ
เด้อเก็บเห็ดปวกนำกันเด้อ ถ้าตะพ่อย
อ๋อ
อืม
ละปีนี้
เอาขายาวๆเลยแต่แม่พุ่นน่ะ
อืม
จกเลิกๆโลด
เห็ดปวก
เออ
อีพ่อเอาผ้ามาบ่ซะ ให้เราเอาผ้าจกเลย
อยากเนาะ
อุ้ยคือคือ
จุ่มนี่พุ่นนะครับ
คือคือจะกิน
เด้
เอา คือ แล้วลองกินคือกินมันแล้ว
อืม สวัสดีครับเนี่ยนะ พ่อมาสวัสดีเพื่อนพ่อ คนเห็นครับ เจ้าเดี๋ยวพามาพ่อ
บ่
บ่
สวัสดีครับ เก็บเห็ดปวกนำกันเด้อครับเด้อ
ใส่เห็ดตะไคร้ได้
เด้
อืม
นี่ก็ใส่ตา
อืม นี่ครับ
โอ้ยก็กินกินกินแต่ มีดอกอ่อนนี่
ถ้าไปเบิ่งจุ่มพุ่นเนาะครับดอกจุ่มพุ่น
คือ
จะสิไปกวาดออกให้ดี ใส่ดอกเห็ด
นี่ อันนี้มันยังหนุ่มๆแข็งๆกีบกิ้งกือให้มันกิน
อืม นะครับ
เก็บเห็ดปู เอ้ย อ้าว กินดี กิน
ดอกเห็ดปวกผู้ที่เป็นคันหมครับ
มันไม่เยอะ เออเออเออ
เพิ่นนี่ละเขาเป็นเก็บ
ดีครับผม
เก็บไว้จั่งซี้
โอ้อันนี้ขาคนใหญ่เลย้
โอ
ดอกเดียวพอคนเลยวะ
นี่คุณอา
ดอกใหญ่บ่
<laughs>
พี่พ้นมือนี่แหงขาใหญ่
อืม
เอา
นี่ครับ
คือ ว่าว่า คือเป็นไหนมาดอกนี้เรียนนี่
อืม คันแขวอยากจิ้มเด้ <laughs>
อ๋อดอกนั่นไหม
เอาขาเลิกๆพ่อ
เลิกก็เลิกบ่ได้แล้วมีดสั่น
<laughs> เห็นเห็นเพิ่นเก็บเอาขาเลิกๆไหมครับ
มีดมันสั่น งัดเลิกแล้วก็หัก ยันมีดหักก่อน
อืม ถ้าเอาผ้ามาของใครเนาะ
แม่นแล้ว เสียมหน่อยกลเลย
อ๋อเสียบหน่อย
อืม เลย
มื้อนี้ครับ
อืมงามอ่ะ
ลองดอกนี้เลิกๆเด้อ ขาใหญ่ๆนี่
อืม
ตาสะออนแท้ โอ้ นี่ครับ
เออ
เบิ่งดอกนั่น
นี่แห้งคักนี่มันมันใหญ่สิ
เออ
ไหนอะนะ เฮ้ยซ้ำสีที่หลายเถอะ
เอาแพนด้าปาดตีนใส่พ่นดู
อุ้ยดอกนี้คือใหญ่แท้
เออ
ของแม่ใหญ่
<laughs> เอาปาดตีนใส่พ่นนี่
แม่ใหญ่เป็นผู้เก็บดอกนี่
นี่มัน มันเดี๋ยว
ดอกแม่ท้วนมัน
ทั้งคุณย่างบ่แพนด้า
ยังอยู่ อืมอุ้ยน้ำมาไอ้น้ำมาพอนี่แต่เช้าบ่ฮะ
อืม
ก็เฮามาถึงแจ้งเลย
เออไปปลุกแพนด้า <laughs> นี่น่าเห็นเห็ดปวกว่าซั่น
เอาแหงอันนัดแต่เช้าอันนัดแต่เช้า
อืม
ไอ้นัดก็เห็นก่อน อู้นี่พ่นเป็นตูม
เราออกดีๆตีนมัน
หมู่บ้านสีซ้ำนี่ได้หมู่บ้านนี่
อืม
นี่พ่นเป็นตูม
ว่านมันบ่ทันได้เห็น
งั้นก็สิแบบทุบลง
อืม
มื้อนี้เริ่มบานละ
มาเดมือมา เราตีนเห็ดนำกันครับ
แกงเนาะหวาน
เย้ได้เฮ็ดมาแกงน้ำอีแม่แล้ว
ที่
มันก็สิมีอยู่เดะ
ย่างหาไปเรื่อยสิประมาณนี้บ่
มันสิมีอยู่ดอก
มันเกิดแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่ามันสิย่างสิบ่ย่างซั่นแหละ
อืม
พอหรือบ่พอเท่านั้นล่ะ
เอาปลาตีนถาเด้อ นี่ดิ เอาเบิ่งแจนี่บัดนี้ อุ๊ย
นี่ทำยังน่ะ
พี่ดิ
พยายาม
พี่ดิพี่ดิอู้พี่อันนี้ดอกน้อยๆ
เอาหมดเอาหมด เอาไปยังพยังนี่เลย
ยัง มีไม่หนัก
พี่ครับ พี่พี่พี่ อู้อันนี้กำลังขึ้นครับ นี่ดิ
น้ำมันน้ำเป็นปูนบอก
เออ นี่ดิ ท่านนี้กำลังปิดจูนครับ พี่
อืม
พี่
อืม อืมกันเลย
มันเหยียบ <laughs> มันยาดังปุ๊โลด
โอ้แห้งแล้วอุ้ม
นี่แพนด้านี่
เอาใหญ่ๆนี่ใหญ่เอากันเด้อ
นี่นี่
เหยียบให้มาเหยียบ
ใหญ่ๆนี่
อุ้ยเหยียบ โอ้นี่
ข้างหลัง
อ๋ออันนี้
ดอกใหญ่แท้
กลกลแม่กล กลลึกๆ
เป็นจั่งใด
เอามาแต่ ยังบ่ยังเป็น
อืม
แม่ครู
มึงไง
ยังเอาดิ
นี่แหม
มึงไง
เอาเลยเอาเลย
พี่น้องว่าเป็นตาแกงแซ่บบ่นี่
<laughs> คุยไงคุยไง
ลองเฮ็ดแบบขาเล็กๆกัน
ครูหนึ่งโลด
เออขวดเอาขวดเล็กๆขามสิ่งในขามหูได้เสียบ
นี่
หวานหวาน
หวานดี
อืม อืม นี่ครับนี่ นี่แพนด้าจุ่มนี่เฮา
โอ้ยไม่ใช่เป็นเป็น
โอ้โอ้
อืมอืมอืม
เนี่ยมันคือเป็นตู้มันน่ะ
อุ้ย
นี่เอาจุ่มนี้เฮา
อุ้ยดอกใหญ่
เออเอาจุ่มนี้
นี่มันมันเป็นกลาง แม่งยังเต็มเลย
ทีนี้ไม่ไงเหยียบมันได้
ออกที่ลาเลยเงียบลงเลย
กลเลยเฮา
มันก็คนอะไร
ว้าย ยุงกัด
ยุ่งหลายแล้วอยู่ป่า
อืมเดี๋ยวละ
อ๋อ
อืมเห็ดปวก
ไม่น่าขึ้นมาพอติดไงแต่ว่า
น่ะตุ้มนึงน่ะ
นี่
นั่นแหละ
อยากเก็บน้ำมูดิ
อืมไม่ยังไม่ยังเป็นคนทายไม่ยังไม่ได้เก็บ
เออบ่มีคนถือกล้องให้
ขั้นแหะ โอ้โอ้ขายังไงแบบยำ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 
อืม เห็นเพิ่นเฮ็ดแหมเป็นตาสะออนแหมพี่ อืมแต่นี้ยังบ่เลิกอยู่นี่
พออีกจักหมู่พอตุ้มงุ่มสิพิมพ์ไข่ยุ่น
นี่ก็ได้ไงอยู่นี่
ไงลงเขินอยู่
สะออนแหม
ลูกค้าบ้านเราสุด
เออเสียดายขามัน
ไม่มันหลับไปโคตรค่ะ
ใส่
ตาดนี่
อืมเบิ่งดอกเพิ่น เบิ่งดอกเพิ่นได้อะไร
มองให้เราสุดเลยน่ะไปเฮ็ดเนาะ
นะ เออพุ่นน่ะ ฮะ นี่ อืม
เห็นอีกบ่
เห็นไหม ซ้ำปูมือปูมือครับไง
เดี๋ยวเคลียร์หามันข้างนี้ก่อน
ขาซ้ำปูมือจ้ะโอ้พุ่นน่ะ ตะสอนบ่ครับ
เออได้เป็นกรรมเลย
จั่งซี้แล้วมาได้ตาหมู่ ใส่ตาหมู่เลยเด้นี่หาผีเอาเบิ่งแจนี่อะ ที่ซัวเอา เลิกๆครับ
ไม่เอาลองเอาจนสุดเอา
ดิมันสุดเลยดิ
มันพูดจบไปหาสองเกิดนี้
สุดน้อยๆมัน แล้วมันไม่หัก
อืม ถ้าได้เสียมหน่อยคือเพิ่นมึงนี่เนาะ อุ้ย เอา
สี่ดอกหนึ่ง
เบิ่งดูครีม
โอ้ยสอง สองนี่เป็นน้ำกันนี่
เอาไว้ท่าเอาไว้ท่า ท่านได้น้ำมูได้นี่ เอ้าตอนนี้ขาบ่ขาบ่เลิกเนาะนี่
น้องดอก
ค่าหักใหม่อันนี้ บัดอันตั้งใจจี้มเพิ่นอันขาบ่เลิกน้ำมูจ้อย
เอาเฮียน
มันค่าหักใหม่ดิ
อ่ะเบอร์นี้
เบิ่งนี่เบิ่งนี่ เลิกบ่อันนี้ โอ้ มันตั้งเป็นขายหน่อยสิ
ดอกก็ยังเห็นไว้ก็ดอกใหญ่ ผมไปหามึงโน่นนั่นบ่
ไปอยู่
เอาที่ตายเขายังเมื่อก่อน โอ้โห เลือกสามันใส่โพ่นปวกว่างจังออกอยู่ดอกนี่ มันปีมันเป็นงานเป็นแบบนี้เลย
ไปจกเอาอันนี่น่าเห็นไว้ครับ
อยากเบิ่งอันน้ำเบาอย่าง
นี่แต่ต้นนี้
ต้องหาดู
ขายาวเด่น
ตกพุงแล้ว
เดี๋ยวให้ฉันออก ในร้านเขากินแล้วเราปีไก่ปีก้อน
อู้แบบ
แล้วอยากเห็น
อู้
เรียนน้ำเบาอย่างเฮ็ดนั่นยาว
มึงเนี่ย
เวลาเฮาเฮ็ดแบบนี้เบิดมันคือสิได้หลายเดะ
มึงเนี่ยครับ เมียนมึงเนี่ย เขาไม่ได้เลยหรอปะ
ผมนำหามา
กนเบิงกนเบิง อืมมึงเนี่ยครับ ตะสะอวนแถขาไหม เนี่ยก็ปูมือครับ ซ้ำเพชรปวกตาบคนนี้ เกินเห็ดปวกตาบใหญ่เลยเลย นะ
นี่ขายาวอยู่
นี่นะครับ ขาบางใหญ่นี่ <laughs> เปรียบเทียบใหญ่ก็ปวมือผมอีก <laughs> นะ
แต่นี่มันดอกหน่อยมันจะขามันยาวอยู่
อืม อ่ะ จังมาโชว์ผลงานบัดนี้ จกสองดอกนี้แล้วมาโชว์ผลงานเด้อบัดนี้ในกระตาไผได้ซ้ำใด เบิ่งในเมนะก่อนครับอันนี้คนมาเห็นครับ
อืม
โอ้ได้เห็ดตะไคร้ได้เห็ดตะไคร้มา
อืม
โอ้ขายาวเลยตัวนี้ นี่
มันยาวอยู่แล้วขาเห็ดปวกอะ
อืม
มีปัญหาแต่ว่าคนจะเอาสุดหรือบ่สุด
มานี่มานี่เอามานี่ตาเจ้ามา
นี่
บ่เอาลงมานี่ เก็บใส่น้ำ
แบ่งใส่บ่
อืม
ถอนใส่ตาเดียว
อืมเพราะว่าขยานฟ้ามันบ่ม
มันเนี่ยนี่นี่โอ้ เนี่ย
ดอกนี่ล่ะ
มันเนี่ยมันเนี่ย มันเนี่ย
ดอกง่ายอ่ะ
อืม
น่าจะได้แบบเต็มจานอยู่
ดีของแพนด้าใส่
อืม
บรรดากะหลายี
ด เครื่องกระต
เพิ่งตา
เอาอีกจักหน่วยก็ไข่อยู่เด้เนาะ
า
เย้น่ะมาน้ำใหม่น่ะได้มากินเลย
อืม <laughs> บอกแล้วคมสมไปปลุกแต่เช้าเยอะนะ
อืมนัดน่ะตีหาบ่
อืม
อีแม่ก็น่าน่ามาเห็นมาแล้ว มาเห็นมา
อู้ขา สะวันขาใหญ่ๆครับ
ดอก
อืม
ปะเอาละ
อืม
มาปกเนาะ
อ่ะเคลียร์หาอีกจังหน่อยครับ อ่ะ <laughs> พอดีคนเพิ่นก็มาครับ อ้าวอย่าปากอย่าปาก <laughs> อย่าปากอย่าปากไป
มานี่
หาอีกเข้า
ไป
ทำ
เออ
หาอีกโศกมัน
น่าก็ได้คือกัน
เออ
โศกมันโศกมัน
เบิ่งงี้น่าได้หลายบัดนี้
อ
เต็มยางี ไม่น่าพออีกนะ
รุ่นเนี้ยแหละ
<laughs> ไป
เริ่มเพิ่มเริ่มเริ่ม
ตาดีๆกระจายกันหาเอา
ที่ไหนที่เดียวนี่
อันนั้น
อืมกระจายกันหาอีก เก็บเห็ดปวกแล้วมาเก็บเห็ดตะไคร้ครับ ใส่เห็ดไง
ฟังเขาอยู่
อู้ อู้เห็ดตะไคร้ไง
เฮ้ยโมเมนต์อันทั้งใจนี่อีก
เห็นบ่อู้สาม
อันเดสามสามดอก
สามดอกครับ
อุ้ยมันนั่น
<laughs>
เริ่ม
ขึ้นมาเงาเดียวเนาะ
เออ
อุ้ยมันขึ้นมาน้ำกันเลย
ดีเห็ดตะไคร้กับไง
ดอกไง
ก็ปนเลยเงาเดียว โอ้ยดอกนี่มันซ่อนหมู่ขึ้นบ่ได้เนาะ
อู้ขามัน
ขามัน
อืม ไปไปหาอีกเป็นกำลังใจให้กันเป็นกำลังใจให้แพนด้าเด้อครับ
โมเมน แน่นอน
<laughs> บอกเพิ่นกดไลค์กดแชร์หน่อย
เป็นกำลังใจให้นายด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำ
คันมักเฮ็ด คันมักก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
กดไลค์กดแชร์นำ
กดหยังอีก
กด subscribe
<laughs> กด Subscribe กดติดตามครับ
กดติดตาม
ไป
เบิ่งมามามานำ
หานำกัน อืมอืม
<laughs> เบิ่งมัน
อืม นี่นะก็เห็นคือกันนะครับ
เห็ดไข่เห็ดไข่
เห็ดไข่บ่มา
แมนเห็ดไข่
อืมโอ้หลายดอกอยู่ตัวนี้
เนี่ย
น่าได้อีหยัง
เห็ดไข่
เห็ดไข่
อืมไข่
เห็ดเห็ดไข่
เห็ดน่ะ
เห็ดไข่ สะออนเห็ดปวกครับ ขายังไง
เนี่ยงั้นเอาสไลด์เห็ดหมกบานเลยค่ะ
โอ้โหเด็กโอ้เด็กจุ่มหนึ่ง หาเอา
วิ่งดอกน้อยๆเสียไปแล้ว
นี่บ่ เสียมือ
เห็ดไข่
มันเห็ดปวกอีกนะเนาะ
ได้ไปจุ่มอีกเต็ม
หนานี่
อืม
เตียง
ก็จะพออีกดอก
แต่ก็เขา
อืม
ปวกกว่าอยู่
ก็ได้เต็มกันหลัง
ไข่
เป็นกำลังใจให้กันครับเพื่อมานอีกเด้
นี่มันเคยออกแต่เก่ากระด้อนนี่
ยอ ไม่มีงออีกบ่ล่ะ
เคยร้อน
มาเบิดแก่งครับวันนี้ <laughs>
โอ้โอ้จับมัน
อืมใช่คือนี่
ครับ สวัสดีครับเนี่ยครับ เห็นคือกันครับ นี่ เห็นละโงกครับเลี้ยวเห็นตะไกลเลยมาเบิ่งไกลๆเทศบาลแล้วบานก็เอาครับ ดี
อันนี้ว่าอย่างนั้นเฮ็ดแล้วก็จะได้เต็มกระตา
เออเดี๋ยวมานึกว่าแม่นนั่น
มันบาน
ตอนแรกนึกว่าเห็ดนึกว่าเป็นเห็ดตะไคร้
น้องมันก็เบาโบกมันนำ
บ่ เอาตะขามันตกบ้าน
ว่างั้นมีใคร
อืมเอา
ว่ามีอันนี้หรอ
อืมเดี๋ยว มีไข่หนึ่งครับ เต็มตาย้อนเห็ดละโงกบาน <laughs> ไป อย่าลืมเด้อครับขั้นมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมครับตอนนี้ยุ่งตอมหน้ากล้อง <laughs> ไปอยู่รุ่นให้กำลังใจครับนี่กัดตาแล้วตัวหนึ่งแล้วยุ่ง กลับมาเทียงแหละครับ มาเบิ่งผลงาน เบิ่งเนี้ยครับเห็ดปวกหมู่เดียวได้นี่
ได้หลายบ่
เอามันไม่สีเหลืองค่ะ
พูดนะ เบิ่งเนี้ยครับ
เก็บนำกันแต่เช้าพู้นเดะ
อืม เห็ดปวกหมู่เดียวเดี๋ยวบักหลายเลยครับ
อ๋อ อันนี้ออกสี
แซวอนตะดอกนี่แล้วมึงเนี่ย ใส่น้ำแพนด้ากับอีกกระตาหนึ่ง หามาโซ่ดูดอกงามๆนะน่ะๆเห็นตะขามันนะ
ไหน
เดี๋ยวอันนี้ก็หมู่เดียวกันครับ
อันนี้
นี่
เก็บน้ำ นี่นำไปเก็บน้ำโอ้นำไป อ๋อนี่ดอกน้อยๆ
อืมเห็ดละโงกเหลืองโอ้
ดอกน้อยๆมองก็เจ้าเคลียร์หลายๆนะ
สิแกงครับแกงข้าวเช้านี่แหละ แกงเห็ดปวกข้าวเช้าครับ
นี่ข้างหน้า
อ้าว ไป
ข้างหน้าก็ได้ดอกนึง
มากินแกงเห็ดปวกน้ำกันเด้อบัดนี้
แกงเห็ด
อืม
กินข้าวงายนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> พูดเนี่ยนะดังไฟไปทานแล้วครับ
เห็ดปวกหมู่เดียวได้ ได้หลายเติบเนาะ
ได้เต็มก็ยังนี่เดี๋ยวรวม
อืม
อืมใครไม่ร่วมกันเบิด
อืมร่วมกันเบิดได้แต่อย่างหนึ่งพอดี
ๆก็ยังเอาเต็มก็ยังหน่อยนี่
อืม
เต็มยังนี่ละใครไม่ร่วมกัน
เหลืออย่างน้อยนี่เหลือ
ไปแกงดอกกันใหญ่ไอ้แกงดอกนี้น้ำ
เมื่ออันนี้เมื่ออันนี้ค่ะ
อืมเอาใหญ่ๆไป
ดอกใหญ่
ของมันน่ะ
แกง
ฮะนี่เอามาแกงเนี่ยนะ
เมื่อขานี่
เอามาแกงไงหน้าดอกกันสีตรงนี้ครับเบื้องขามัน
นี่
ดอกอ้วนๆ
มึงเนี่ย
ยำมันอันนี้มันแซ่บ
เอามาแกงไงเด้อ
ๆอืม
ใส่นี่นี่ <laughs> นะครับแต่สะออนครับ เห็ดปวกไงครับ
ปีนี้เห็นเที่ยเดียวนี่ล่ะมันก็เห็นนี่ล่ะ
ผมก็เห็นเดี๋ยวสิพาไปหาอยู่พาพี่น้องไปหาอีอยู่ครับ
อืม
บัดเทื่อเห็นอีกเห็ดปวกเข้ากระล่างเรียบร้อยแล้วครับอีเอาไปให้ยายนะเพิ่นน่ะเอา
อย่างเงี้ยน่าน้องหมา
ดี
นี่มีแต่เห็ดปวกล้วนๆ
ล้วนๆเลย
แมน นี่ละ ได้เห็ดปวกล้วนๆแล้วแกงเห็ดปวกล้วนๆตัว
หาเห็นหมู่เดียวเนาะบ่เห็นหลาย
แมน โอ้เต็มหม้อตัวนี้
ไปหาผักออบแอบก่อนนะมาใส่
ห่วย ผักกอแมวกะคัก
ใส่สีเขียวเนี่ย <laughs> อันนี้เห็ดเผิ้งขมครับนี่ดิ อ่ะ หมอนี่ก็ อยู่นำกันมาโดนครับหมอนี่ก็ได้ อ่ะ เปลี่ยนตัวแล้ว ชี
ถ้ากิน
ถ้ากิน <laughs> อย่าพ้นกับพูนครับ เราเก็บใส่ตาขึ้นไว้อยู่ได้ผักสไลด์มาใส่ครับ
เอาลงเลยอยากไปพักอีตุ้มก้น
อืม
ใส่พร้อมกันเลยผัก
อี
มันอีตู้นี่
อืม เฮ้ยแต่แซ่บ
โอ้ยมันก็สุดยอดแกงเห็ดปวกวันนี้ เห็ดปวกบ่แซ่บมันยังได้แซ่บ
อืม เพิ่นด่าคือมาถือมือใช่ปะ
ยึดถือมือน้องวันเสาร์น้องมือนี่
อืม เออมื้อนี้วันเสาร์พอดี
เอ อเหมาะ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 
พอดีเลย เหมาะเลย ใส่ได้หยังบักต้อง
ต้องยังเนียน
เดี๋ยวบักต้องน้อย
บ่น้อยแล้ว
มันหล่น
<laughs> มันดิบอยู่มันได้สุกอะบักต้องดิบ
มันมันแต่ว่าบ่ทันสุกแต่ว่ากระสมน่ะได้ล่ะ
อืม พอกินสมเลยแล้ว
พอกินสมได้ละได้ล่ะ
อืม มามากินข้าวเช้านำกันครับ
ไปกันแล้ว นี่มาทีนี้
นี่ครับมาเด้อครับบัดนี้ ได้แล้ว อ่ะให้แม่ มีสองถ้วยแล้วครับ ตักสามถ้วยได้ได้หลายถ้วยโลด <laughs> เออพ่อเอาไว้ไปอันเฮียครัวอยู่บ่อันนี้ เนาะเอาจงไว้
บ่บ่เอาตักเลยตักเลย
อืมตักเบิดแล้วบ่
ตักเลยตักเลย
ตักตัก
เอาปิ้งดอกไปเลี้ยงควายเอาเนี่ยเอาจานแกพ่นสอดเนี่ยเอา ปลาสด
ปิ้งนกปิ้งหนูแล้ว
แม่น
อืม มาซะนะ อืม กับข้าวเช้าง่ายๆครับ
แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวกง่ายๆ <laughs> มาเด้อครับกินข้าวนำกัน
ข้าวกับแกงเห็ดปวกนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อพูนสดแล้วเมื่อยแฮง <laughs> เมื่อยย่าง
หิวหอมแล้ว
ไปนั่งนั่งครับ กินข้าวครับเขาอยากกิน
หวานขนาด
อืม
ข้าวครับ ครับกินข้าวแล้วล่ะครับ <laughs> ยายพ้นก็สิเมื่อครับ
กินข้าวแล้วแล้ว สิเมียบ้านได้บัดนี้
เมื่อขายเห็ดยายนาก็สิ ไปแต่งตัวไปเลี้ยงควายจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับที่ไปเก็บเห็ดปวกนำกันเนาะ
อืมขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
<laughs>
บ๊ายบาย
โอ้ เห็นหมู่เดียวเนาะคันเห็นหลายหมู่คือสิได้อยู่นำกันโดนเนี่ยแบบเบิ่งหลายๆเลย
คม เบิ่งอันทานนั่นนอน
อันใด